วันนี้นะครับ เรามาโม้กันเรื่องมีด Cold Steel มา เพื่อนๆเขาเคยถามว่าพี่ รีวิว Cold Steel หน่อย รุ่นเก่าๆก็รีวิวไปบ้างแล้วนะครับ ก็ไปตามดูในนั้น อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง รุ่น SR1 Lite มันไม่ light เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวดูนะ ใบมีด 4 นิ้วมันจะมีสเปคบอกตรงนี้นะครับ สอนดูแท้เทียมบอกไปแล้วใช้บาร์โค้ดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใช้ชื่อรุ่นของมันก็ไปหา คุณก็จะต้องเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือกล่องรุ่นใหม่ กล่องรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้ มี Facebook อะไรของมันด้วย ใบยาวรวม 9 นิ้ว 3/8 ใบมีด 8 CR 14 MOV เฮ้ยเราเคยเจอแต่ 8 CR 13 MOV นี่หว่า มันคงเติมที่อะไรเติมเพิ่มไปหน่อย ให้มันแตกต่างกับชาวบ้านหน่อย weight 6.9 ออนซ์ ด้ามGravity X Blade Thickness 4.8 มิลลิเมตร Cold Steel มา Has 62 K1 SR1 Lite แกะออกมานะครับ ราคาผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับอ้อเพื่อนๆ นิดนึงนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ทางร้านยกเลิกระบบ เก็บเงินปลายทางมานานแล้วนะครับ เข้าใจกันด้วยโอนเงินเข้าบริษัทอย่างเดียวแล้วก็จัดส่ง นะครับ ผมเจอคนไม่ดีมาเยอะนะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง แล้วก็ ตัดบิลตัดรอบก็ขอสักบ่าย 2แล้วกันนะพี่ เพราะว่าไปรษณีย์ส่วนใหญ่อะ มันจะตัดรอบประมาณ4โมงเย็นก็คือบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยผมขอเคลียร์ขอแพ็คให้ได้ แต่วันนี้บางทีอาจจะส่งช่วงเย็นเลยก็คือไป J&T J&T แถวบ้านผมก็ตัดรอบประมาณ1ทุ่มก็ยังไปได้นะครับสำหรับบางทีมีออเดอร์ค้างมือผมก็ต้องเดินไปอีก <laughs> ประมาณโลนึงไปกลับ2โลออกกำลังกายว่าไม่เป็นไร เพื่อให้มันจัดส่งได้ภายในวันเลยนะครับ ลูกค้าก็จะได้ของวันอีกวันหนึ่งเลย ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ ประมาณนี้ฮะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้ก็คือ พี่โอนตังได้ทุ่มหนึ่งโอเค ถ้าทุ่มหนึ่งผมไปส่งทัน ผมจะไปส่งทัน ผมจะไปส่งให้นะครับ ผมจะไปส่งให้แล้วกัน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เร็วสุด ก็บ่าย 2บ่าย 3คือ ถ้าช่วงไหนโอนตังเสร็จผมแพ็คบริษัทขนส่งไหนใกล้ผมยิงเข้าไปก่อนเลย ผมไม่ได้รอไปทีเป็นก้อนๆเยอะๆนะ ผมมีหนึ่งมีสองเสร็จปุ๊บผมเดินไปขี้ไปเยี่ยวผมก็เดินไปส่งแต่ว่าเดินไปเจ้านู้นบ้างเดินไปเจ้านี้บ้างเออเดินไปเรื่อยอะแล้วแต่เจ้าไหนมันพอๆกันแหละนะฮะก็แค่เดินไปส่งให้ลูกค้าเดินหลาย ๆ รอบหน่อยไม่ต้องรอก๊อกใหญ่นะครับ ผมเป็นอย่างนั้น อ่ะด้ามจับหนึ่งมือไหมหนึ่งมือดีนะครับ เป็นพลาสติกอะพลาสติกหล่อขึ้นรูปมานะครับ แล้วก็ทำตรงนี้ให้มันหยาบๆหน่อย ก็ใช้งานได้ดี feeling ก็เหมือน G10 น่ะเขาออกแบบมาให้ได้เป็นอย่างนั้นแต่ราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็ที่ดงที่เหน็บคุณดูเหล็กดิเฮียหนาชิบหายเคาะนี่หัวแตกเลยนะ หนา 4.8 มิลน่ะ เกือบ 5 มิลนะมึง โอ้ stud อย่างเงี้ย คืออย่าว่าไปตัดเลยเขวี้ยงหัวแตกอะเขวี้ยงหมาหมาแม่งโกรธอะมันกัดมันฆ่ามึงเลยคราวหน้ามึงไอ้นี่ไปตีหัวหมานะมันเกลียดมึงเลยอะรับรองแม่งโคตรแบบ โอ้โห เป็นไงล่ะน้อง นี่เล่มอย่างงี้มือนี่ มันไม่ไล่แล้วนะไอเนี่ย 8CR14 MOV Made in ไต้หวัน นะครับ โอเค Cold Steel ยุคนี้นะครับ Cold Steel ยุคนี้ที่หลังจากที่มันเปลี่ยนโลโก้มาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ มันทำตัว เขาเรียกอะไรตัวกลางแต่ก่อนตัว เขาเรียกเลยว่า แต่ก่อนมันทำอยู่แค่ประมาณตัวกลางๆนะครับตัว Made in ไต้หวันพวกตระกูล Recon แล้วมันทำตัวที่มันต่ำกว่านั้นลงมาอีกก็คือทำที่ไต้หวันนะก็คืออาจจะเป็นตระกูล Lite ที่มันจะเป็น ด้ามจับไม่ใช่ G10 นะจะเป็นราคาที่ต่ำลงมาอีกแต่มันทำให้ต่ำลงมาอีกก้อนหนึ่งก็คือตัว Made in China คุณจะเห็น Cold Steel ที่ทำ Made in China ด้วยนะครับในบางรุ่นราคาก็จะไม่แพงเลยเช่นรุ่นคลีดาชิอะไรอย่างเงี้ยที่ผมยังพอมีอยู่บ้างที่ผมเคยทำรีวิวไว้แล้ว นะครับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นรุ่นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นประกับ G10 ก็จะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงเขาก็อาจจะเปลี่ยนเหล็กตรงนี้เป็นอีกเบอร์หนึ่งที่มันสูงกว่าแต่ราคาก็เริ่มขึ้นไปแล้วนะครับเขาเริ่มไปตีข้างบนแล้วแต่เขายังใช้โรงงานไต้หวันคืองี้ ในมุมมองของชาวต่างประเทศอะ made in อะไรเขาคงไม่ค่อยสนใจมั้ง เอาแล้วมึงรู้ได้ไงครูแว่นมึงเป็นชาวต่างชาติเป็นนอร์เวย์อะฮะมึงรู้ได้ไง ผมดูจากฝรั่งที่เขามาซื้อแล้วผมก็ถามเขาอะเขาไม่สนใจหรอก ขอให้มันเป็นรุ่นเนี้ยเขาอยากได้แต่โอเค เช่น Spyderco Zes อย่างเงี้ยที่มันทำไต้หวันหรือตระกูล Spyderco ไต้หวันแต่ก่อนผมมาขายมันขายไม่ดีคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเลยนะครับแต่ชาวต่างชาติอ่ะอัตราส่วนมันน้อยกว่าคนไทยอะสิผมขายก็ตายสิคนไทยไม่เอาทั้งนี้มีดแม่งโคตรดีอ่ะ โอเคป่ะ แต่ราคามันแพงนะแต่โอเคไอ้ Cold Steel เนี่ยผมยังขายได้เพราะว่าราคามันต่ำกว่าไอ้ Spyderco พวกนั้นนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปแหละว่า Cold Steel มันไม่มีทางเลือกนี่ว่าแม่งทำไต้หวันซะส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่งไม่แปลกนะมันเป็นโรงงานโลกไม่แปลกเลยถ้าเข้าใจหลักนี้นะครับแต่บางทีมันถ้าเป็นไต้หวันก็อาจจะต้องดึงราคาลงมาให้มันล่างๆด้วยคนไทยจะได้กล้าซื้อใช้ได้แต่ถ้าถามผมนะแม่งดีหมดแหละขอให้แม่งเป็นของแท้เหอะไม่ต้องห่วงหรอกมันประเทศอะไรอ่ะ นะครับขอให้มันเป็นของแท้เพราะว่ามันก็แค่มีดอ่ะ แค่นั้นอ้าวเรากลับมาดูต่อฮะ วันนี้ก็ไปฉีดวัคซีนมานะอย่าลืมไปดูรายการครูแว่นเล่าให้ฟัง <laughs> ระวังไปเจออย่างผมเข้านาตกใจนะมึง เสื้อมีขายนะที่ร้านนะครับ แม่เสื้อมีขายเสื้อสกรีนเสื้อ Frogman Gear นะครับมีไซส์ตั้งแต่ S ถึง XL 200 ส่งฟรีนะครับ เสื้อมีขายเสื้อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะ เสื้อผ้าฝ้ายแหละผ้าฝ้ายธรรมดาธรรมดานี่แหละนะฮะใส่สบาย ใส่สบายใส่นอนใส่เล่นใส่เดินเล่นได้ราคาไม่แพงนะครับลายเสื้อช่วยอุดหนุนทางร้านนิดนึงนะครับ เนี่ย อ่ะทีนี้เรามาดูล็อกมันนะดูล็อกดิ เห็นไหม แล้วงานมันเนี่ยค่อนข้างจะเปรี้ยเลยนะครับ เนี่ยฮะ คือ fitting มันก็จะค่อนข้างจะเป๊ะ ทีนี้ ล็อกนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยนะ บางคนกดไม่ได้นะครับต้องกดให้มันสุดนะครับไม่งั้นพับไม่ได้นะ ไอ้เรื่องล็อก Cold Steel นี่มีอีกอย่างหนึ่งนะผมเคยเจอลูกค้านะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยนะในผมพูดผ่าน Cold Steel มาละ Cold Steel เนี่ยล็อกมันจะแข็ง โอเคไหมบางทีล็อกมันแข็งแล้วอาจจะต้องใช้การบีบ นะครับล็อกมันไม่ได้นิ่มๆแบบ Spyderco บางรุ่นนะฮะ บางรุ่นนะครับ ลูกค้ากดตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะฮะมีคนคนนึงนะครับเขาเดินทางกลับกรุงเทพขอนแก่น2วันนะ เดินทางมาซื้อกลับขอนแก่น แล้วกลับจากขอนแก่นกลับมาที่เนี่ยเอาผ้าพันมาเลยครับเขาบอกว่ามันพับไม่ได้พี่ ไอ้ทิศ <laughs> ผมทำไงอ่ะ ผมมาปั๊บผมก็กด กึก อ่ะพับได้แล้วเขาก็งงเว้ยโอ้ยพี่ผมกดตั้งเยอะไหนลองบีบดิ คือเขาบีบแล้วแรงเขามันไม่ได้อ่ะ ผมก็เลยต้องอัดน้ำมันให้มันนิ่มขึ้นหน่อยนะครับอ่ะพอไหวไหมกำอย่างนี้ได้ไหมกำอย่างนี้จะใช้แรงจะได้แรงมากกว่านะลองหาวิธีดูเพราะฉะนั้นถ้าขาย Cold Steel ที่หน้าร้านแล้วเจอผมจะบอกลูกค้า ผมเสียเวลากับผมนิดนึงอะไรพี่ นายลองพับมันให้ดูสิ ระวังมือนะ เฮ้ยพี่พับไม่ได้ เดี๋ยวสอนให้มาทำอย่างนี้อ๋อโอเคครับพี่จ่ายตังค์ซื้อ โอเคไหมแล้วก็วิธีดูแลก็คือเอาน้ำมัน 4WD เนี่ยฉีดแม่งเข้าไปเลยนะ ฉีดแล้วก็สลัดนะครับแล้วก็เช็ดออกแค่นั้นฮะอัดเข้าไปเลยนะครับถ้ากดไม่สุดบางทีมันพับไม่ได้นะครับแต่ถ้าเวลาจะพับอย่าเอาอะไรไปขวางตรงนี้นะฮะมีดมันคมแม่งสับนิ้วขาดนะเว้ยระวังนะครับถ้าเป็นไปได้เปิดใช้2มือก็ดีนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้เปิดมือเดียวก็ดีแต่ถ้าจะพับ รบกวน2มือฮะผมกลัวจริงๆฮะเนี่ยบางทีมุมมันไม่ได้มันพับไม่ได้คุณไม่ต้องฝืนนะ ผมต้องหาที่กดเนี่ยเนี่ยได้ละโอเคไหมครับ ผู้หญิงบางท่านพับไม่ได้นะครับผู้หญิงบางท่านพับไม่ได้อย่างคุณแม่ผมเนี่ยเขาพับไม่ได้แน่นอนแก่ๆแล้วนะฮะแล้วก็มันต้องใช้แรงเยอะ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา นี่คือ Cold Steel นะครับ บึกบึน ดุดันตุตันคาเมนขนาดนี้ย้ายคลิปได้นะครับสองด้านจะไว้มือซ้ายมือขวาก็ได้ปกติ set up มาก็คือ tip up มาแบบนี้ นะครับ น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อย สิ่งต่อมาที่ผมจะต้องพูดต่อก็คือนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องพูดกัน คือ เรื่องของสินค้าแบรนด์สินค้า การเลือกใช้นะครับอันนี้เป็นในมุมของผมเลยนะครับอันนี้เป็น Spyderco เราคุยกันที่คนที่สามารถซื้อได้โดยที่ไม่ลำบากเกินไปนะครับ ไม่ใช่ เดือดร้อนแล้วก็มาซื้อของเล่นนะครับผมจะไม่แนะนำเพราะว่าคุณจะเดือดร้อนมากขึ้นนะครับ เอาไว้สำหรับคนที่อยากซื้อพอซื้อได้เอาไว้ศึกษาก็แล้วกัน ถ้าคุณจะต้องซื้อ Cold Steel นะครับสีฟ้านี้ ซื้อ Spyderco อันนี้กล่องแดงๆแบบนี้ผ่านรุ่น Endura อย่างเงี้ยเหล็ก ZDP 189 เหล็กดีหน่อยวะหรือกลุ่มมีดบัค ตัวนี้มีดบัคก็จะเป็นอเมริกาตัวล่างนะครับก็ผลิตมาก็อาจจะ การเก็บงานนะผมบอกเลยการเก็บงานบางทีมันก็ไม่ได้ดีเท่าพวก Spyderco หรือพวก Cold Steel นะครับเพราะว่าราคามันก็ไม่แพงมากนะครับพวกช่วง tolerance อะไรมันจะเยอะกว่าเคยมีลูกค้าสอบถามมาเฮ้ยพี่บัค110ทำไมบางทีตรงนี้มันไม่เนียนเรียบกริบไปเลยก็นั่นแหละครับ มันถึงไม่แพงมากไงแต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมไม่เป็นครับมันเป็นอย่างนั้นทุกรุ่นแหละมันเป็นแบบนั้นทุกรุ่นจริงๆไม่แปลกเลยฮะธรรมดาแต่ถ้าผมเห็นบ่อยๆผมจะบอกตัวของผลิตภัณฑ์ได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเรียบกริบเลยนะอะไรเงี้ยนี่ก็คือ คุณภาพและการผลิตนะครับในบางรุ่นที่เขามาเทียบกันอ่ะหยิบมา3เล่มเนี่ย ผมตั้งโจทย์ที่1เลยนะสมมุตินะผมจะต้องไปอยู่ป่าอเมซอนในที่เขาจับกูมาปล่อยที่เนี่ยเขาบอกว่าให้มึงไปหาไอ้ไข่นกกระทามาให้เขา2ลูกแล้วเขาจะพามึงกลับมากรุงเทพอ่ะ คุณจะเลือกมีดเล่มไหนอ่ะคุณไปอยู่ป่าอเมซอนแล้วตอนนี้ อันนี้แน่นอนฮะอันนี้แน่นอนอเมซอนอยู่ข้างหน้ามึงเจอตัวเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้กูใหญ่ไว้ก่อนอันนี้ละมึงรับก็ง่ายเอาอันนี้พี่มึงเลือกได้อันเดียวเอาอันนี้ แล้วแต่นะบางคนก็เอาอีนี่ก็ได้นะแล้วแต่นะแล้วแต่ เอาเมซอนนะมึงไม่รู้เจออะไรเอาแล้วมึงเอานี่แหละ พี่ พรุ่งนี้ เอ้ยต้องไปคุยงานกับผู้รับเหมานะ เอ้ยต้องไปคุยงานกับ ผู้ว่าจ้างนะเราเป็นผู้รับเหมาเข้าไปเฮ้ยพกนี้ไปมะ เผื่อมีเรื่องคุยต่อ <laughs> ไม่ได้ไปตัดอะไรหรอกแต่เอา Endura 4 ZDP 189 ไปหน่อยเดี๋ยวมีเรื่องคุยต่อ เดี๋ยวเผื่อมีงานต่อเว้ย พกไปหน่อยใส่กางเกงยีนแต่งตัวดีหน่อยเว้ยพรุ่งนี้ ให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อยเวลาเข้าไป รับบรีฟงานรับอะไรมาเราจะได้รู้ โอเคไหมฮะ อีบัคนี่ก็ได้ ไม่แปลกไม่แปลกเอาไป2แบรนด์เลยก็ได้ดักไว้ก่อนไว้เขาเล่นอะไรวะ เขาอาจจะมีนี่ก็ได้นะคนส่วนใหญ่จะมีมีดบัคนะคนที่แบบอาจจะมีอายุหน่อยไม่รู้สิผมดูผ่านจากการขายของของผมนะ ดูจากผ่านจากการขายของของผมที่ผมบอกไง มึงเป็นช่าง มึงเป็นคนต่างชาติเหรอไม่ใช่ผมดูจากที่คนที่เขาซื้อชาวต่างชาติที่มาซื้อเขาซื้อไม่ค่อยเลือกหรอกนะครับเขาไม่ค่อยสนเรื่องแบรนด์หรอกนะครับ นี่อะไรอย่างเงี้ยหรือโอเคเอา Cold Steel ไปก็ได้บางทีเขาก็เล่นกันแต่เฮ้ยมันหนักหน่อยวะมันหนักวะอะไรเงี้ยอันนี้ผมแค่เป็นหลักคิดเฉยๆนะครับว่าเฮ้ยเราซื้อมีดไปทำไมผมบอกแล้วไงไอ้พวกนี้ผมซื้อไปทำธุรกิจผมซื้อ Cold Steel ไปคุยกับใครไม่ค่อยได้หรอก Cold Steel ต้องไปคุยกับพวกทหารน่ะเยอะ ทหารที่เขาส่งมีดมารับที่ผมอ่ะมีหลายท่านนะครับที่เขาใช้ Cold Steel หรือพวกตชด.หรือพวกอยู่ตามอุทยานแห่งชาติ พวกนี้เขาจะซื้อไปใช้กันเยอะนะครับเพราะไม่รู้สิ เขาบอกว่ามันใช้ดีอ่ะแล้วมันก็ราคาก็ไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เนี่ยมันงานป่ามันไม่ใช่งานเมืองอ่ะ ก็ต้องใช้ประมาณนี้นะครับก็เป็นหลักในการเลือกสินค้า ของผมนะฮะของผมก็คือผมก็จะเลือกประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจที่มันโหดสัตว์รัสเซียเลยก็คง Cold Steel นั่นแหละครับ แต่ระวังหน่อยนะของก๊อปมันเยอะนะครับผมบอกวิธีดูไปให้แล้วนะ ถ้าจะซื้อของก๊อปให้รู้ว่ามันคือของก๊อป ให้รู้เท่าทันเลยอ๋อเรากำลังซื้อของสินค้าสำเนาอยู่โอเคนะ ราคาก็ต้อง ไปในทางเดียวกันด้วยนะครับมาของสำเนา มีดเล่มพันสองพันไม่ได้นะ อันนั้นเรียกว่าโดนแน่ๆเลยนะครับแต่ถ้าซื้อมีดแท้ราคา 2-3 พันน่ะเป็นไปได้ครับเพราะบางทีเขามีส่วนลดมีอะไรด้วยเขาทำราคาให้มันต่ำมาด้วย ตัวเนี้ยที่ร้านผมขายเนี่ยราคาก็ ไม่กี่บาทนะครับอาจจะเป็น 2,000 บวกลบแล้วแต่ช่วงเวลาสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูแล้วกันสวัสดีครับ